ครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเทคนิคการรูดนะครับ การรูดหวยนี่ก็คือง่ายๆครับ การรูดหวยนะครับ นี่มันได้กำไรชัวร์หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันรูดยังไงอาจารย์หนูได้ยินแต่รูดรูดกับวิ่งเหมือนกันไหมรูดกับวิ่งไม่เหมือนกัน วิ่งคือวิ่งตัวเดียวเช่นเราวิ่งศูนย์นี่มันจะออกอะไรก็ช่างในสามตัวนะมันจะไปอยู่หลักร้อยหลักอะไรก็ช่างเราได้แน่นอน แต่มันจะได้เช่นลงทุนไปหนึ่งร้อยมันจะได้มาสามร้อยถ้าออกบนล่างมันจะได้ประมาณสี่ร้อยคือกำไรลงทุนเยอะแต่กำไรน้อย ส่วนคำว่ารูดนะฮะคำว่ารูดก็คือสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์นะครับ สมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์รูดศูนย์ก็ซื้อเลยครับ รูดศูนย์หน่อยนะครับ ก็คือศูนย์ หนึ่งไอ้ศูนย์ ศูนย์จนถึงศูนย์ เก้าครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามอะไรประมาณนี้จนถึงศูนย์ เก้าไปกลับบนล่างด้วยนะครับ มันจะเป็นทั้งหมดสามสิบแปดประตู แต่ถ้าแยกบนแยกล่างก็เป็นแค่สิบเก้าแต่ถ้าไปกลับบนล่างแล้วจะเป็นสามสิบแปดประตู เฮ้ยทำไมมันเยอะจัง มันได้กำไร เช่นรูดศูนย์ไปสิบบาท เราจะลงทุนไปสามร้อยแปดสิบบาท ถูกมานะครับ ถูกมาคือทุกวันนี้บางที่เขาก็จ่ายเก้าสิบ บางที่จ่ายเจ็ดสิบ อ้าวเราเอาคิดราคามาตรฐานคือจ่ายเจ็ดสิบ อ่ะ ถูกมาก็ได้เจ็ดร้อยครับ เราลงทุนตัวละสิบบาทไปสามร้อยแปดสิบลบสามร้อยแปดสิบบาท เหลืออยู่สามร้อยยี่สิบบาทครับ นี่คือกำไร ลงทุนไปสิบบาทถ้ารูดศูนย์นะ นี่คือกำไรคือสามร้อยยี่สิบบาท สามร้อยยี่สิบบาทนี้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับ กินข้าวได้กี่คาบ เราอย่าไปซื้อเยอะ เราถูกทุกวัน เพราะหวยมันมีทุกวัน เราซื้อแค่นี้เพื่อหวังกำไร แต่ถ้าที่ไหนจ่ายเก้าสิบ จะได้กำไรห้าร้อยยี่สิบ คือที่ไหนจ่ายเยอะมันจะได้เยอะกว่าเลย คือห้าร้อยยี่สิบ คือเรารูดแล้วมันจะออกอะไรก็ช่างเราไม่ต้องเจาะ แต่ถ้าใครอยากเจาะก็เจาะหกคู่นี้ให้นะ แต่ความเสี่ยงมันจะเยอะขึ้น แต่ถ้าใครรูดคือชัวร์เหมือนอาจารย์นี่เช่นหวยไทยรูดเก้ารูดเก้าไว้จบเลย ถ้าเราอยากได้เยอะขึ้นเราก็รูดเยอะไปสิ รูดตัวละร้อยหมด สามพันแปดร้อย ถูกมาก็กำไร สามพันสองร้อย อืม ถ้าจ่ายบาทเจ็ดสิบนะที่ไหนเก้าสิบก็กำไรอีกเท่าตัวเลยครับ แต่ถ้ามันมาบนล่างงวดไหนนะ เช่นศูนย์ออกบนออกล่างรอบนั้นนะเราได้คูณสองโอ้โหกำไรเท่าตัว หลายคนบอกว่าทุนน้อย ทุนน้อยก็รูดห้าบาท อืม ทุนน้อยก็รูดห้าบาท รูดห้าบาทหมดไปหนึ่งร้อยเก้าสิบถูกมาได้สามร้อยห้าสิบ ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบครับ กำไรหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยคือก็กำไรหนึ่งร้อยหกสิบก็ได้ค่าปลาทูอยู่แค่นั้นครับ ไม่ต้องคิดเยอะ รูดแล้วค่อยมาซื้อตัวที่ชอบ เน้นๆเอาเพิ่มเงินเอาแค่นั้นนะครับ อาจารย์ฝากไว้เป็นแนวทาง นี่คือเทคนิคการรูดนะครับ ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนลองนำไปใช้ดูเผื่อจะโชคดีก็ได้ครับ สวัสดีครับ
มาลา ดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อโบ ชา มาตั้งไว้เพื่อ
สี่สอง สี่สี่แล้วก็สี่แปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง อ่ะเอาใหม่นะครับสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สี่สอง สี่สี่แล้วก็สี่แปดนะครับ วันนี้อาจารย์ให้ตัวเดียวตัวเดิมด้วยเผื่อมันออกตัวเดิม นะครับ สามตัวมีสี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์แปดเม็ดเดียวคือสี่ศูนย์ศูนย์สี่ลากเลยครับลากสี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สองจนถึง สี่ศูนย์แปดลากเลยรวยนะครับวันนี้รูดสี่ต่อไปเป็นแนวทางหวยลาวครับ หวยลาวไม่ต้องหันลิ้นนะฮะ ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นทีช่วยมองมาทางนี้แล้วคนจะเห็นสามี คิดแป๊บหนึ่งครับหวยลาวนะครับ ลาวลงเฟซบ่ได้ว่าโดนแบบ
สาคุณพระสงฆ์ โอสาคุณพระสงฆ์ที่ดำรงพระวินัย ที่ดำร
ลาวนี่แปดครับมือนี่ แปดแปดหก แปดสี่สี่แปด แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดหนึ่ง เก้าสี่เก้าห้าเออกันไว้ แปด แปดสี่หกแปดสี่หนึ่งแปด เก้าสี่เออ หวยลาววันนี้นะครับรูดแปดฟันแปดนะครับเม็ดเดียวแปดสี่สี่แปด เจาะแปดสี่ แปดห้าแล้วก็แปดหก แปดหนึ่ง เก้าสี่แล้วก็เก้าห้าครับอ่าฟังอีกครั้งแปดสี่แปดห้า แปดหก แปดหนึ่งเก้าสี่แล้วก็เก้าห้านะครับสามตัวมีแปดสี่หก แปดสี่หนึ่งแปดเก้าสี่นะครับแปดสี่หก แปดสี่หนึ่ง แปดเก้าสี่รูดแปดเม็ดเดียวสี่แปดแปดสี่ขอให้ทุกคนรวยฮานอยก็รูดสี่ลาวก็เอ้ยฮานอยรูดสี่ลาวรูดแปด แปดสี่เน้นฮานอยเน้นสี่ศูนย์หวยลาวเน้นสี่แปดครับซื้อทุกตัวนะครับยังไงก็ถูกนะครับถ้าทุนน้อยก็ต้องซื้อทุกตัวแต่ซื้อน้อยๆเอายังไงก็ได้ตังค์ครับกำไรนะอ่ะรูดไว้ก่อนพ่อสอนไว้และตัดด้วยนะครับอาจารย์น๊อตตี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ เนาะขอให้มีความสุขนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะครับเนาะ ไป้า ครับสวัสดีครับนะครับ อาจารย์มา อาจจะมาแจ้งลูกศิษย์นะครับ ว่าเนื่องจากเพจอาจารย์โดนปิดตอนนี้นะครับ ก็เลยจะมาหาวิธีนะครับ ดูเพจใหม่กัน อันนี้ก็เป็นเพจแท้นะครับ เพจแท้ชื่อณัฐพงศ์สุภพิษครับเนี่ยจะเขียนว่าผู้มีผู้ติดตามสองล้านกว่าคนนะครับ ผมก็จะสังเกตตรงนี้ครับ มีนามมนต์สุภาพมีรูปตรงนี้เป็นรูปเหรียญเป็นรูปเข้าห้อง วี พี ลายนี้เท่านั้น มีรูปอาจารย์กับ บี เอ็ม แล้วก็ อ่าจะมีจะมียอดไลค์เยอะครับ ผมจะมีอ่าอรพันธ์ที่ประมวล แท็กมานะครับ ยอดไลค์จะเยอะ เพจนี้ก็โดนแบนอยู่นี่ครับอันนี้เขาเรียกว่า Facebook ทีนี้เพจนะครับ เรากดที่ช่องค้นหานะครับ กดที่ช่องค้นหาเราพิมพ์เลยนะครับ เพจ เพจนี้ก็ได้ครับตำหนักปู่ใหญ่นะครับ เนี่ยเราพิมพ์ก่อนเลยว่าตำหนักนะอ่าเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตพิมพ์ก่อน ตำหนัก เนี่ยตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตเราคลิกเลยเนี่ย อันนี้ก็ใช่นะครับ อันนี้ก็ใช่นะ จะเป็นรูปอาจารย์ใส่ชุดฤาษีนะครับ เพจจริงเพจจริงจะมีผู้ติดตาม สามแสนสี่ นะครับ สามแสนสี่หมื่น คนนะ จะเป็นรูปอาจารย์แล้วก็มีเนี่ย มี ไอ ดี ไลน์ มีอันนั้นนู่นนี่เต็มนะครับ มี สามแสนสี่หมื่น นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็ไปกดตรงนี้เป็นถูกใจให้เป็นสีน้ำเงิน ถ้าแบบนี้คือใช่แล้ว การเปิดให้มันแจ้งเตือนเวลาไลฟ์สดคลิกตรงนี้ครับ ปุ๊บ ตรงฟีดข่าวตรงนี้ให้เลือกเป็นรายการโปรดนะครับ รายการโปรด ตรงโพสต์นี้ก็เป็นมาตรฐานนะครับ ตรงนี้วิดีโอก็เลือกทั้งหมด นะครับ วิดีโอถ่ายทอดสดก็เลือกไปทั้งหมด คลิกเข้าไปมันจะมีให้เลือกนะครับ โอเค เนี่ยนี่ก็คือเพจจริง และอีกเพจหนึ่งครับ จะอยู่ในนี้ก็ปักหมุดให้เลื่อนมามาดูในนี้ก็ได้ ถ้าหาไม่เจอจะอยู่เนี่ย อาจารย์จะแชร์มาอยู่นี่อยู่นะครับ หรือว่าเราพิมพ์เลยครับว่า อาจารย์นะครับ อาจารย์ เดี๋ยวนะ พิมพ์ก่อน อาจารย์ เอาเอาเอานะครับ แป๊บหนึ่งนะ อาจารย์น๊อตตี้นะครับน๊อตตี้ อันนี้คือเพจใหม่นะ ฝาก ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับน๊อตตี้ อาจารย์ขออนุญาตพิมพ์ก่อนเพราะว่าไม่เห็นนะครับ แป๊บหนึ่งนะ พิมพ์ไม่ถนัดนะครับ วิบวับ ตำหนัก หนักปูใหญ่ นะครับ เพจใหม่เราพิมพ์อย่างนี้เลยครับ อาจารย์น๊อตตี้วิบวับ แล้วก็เว้นวรรคนะครับ ตำหนักปู่ใหญ่ น็อตนี่ไม้เลขเจ็ดนะครับน๊อตตี้นะครับ แล้วก็กดค้นหาได้เลยครับ ค้นหาปุ๊บนะครับ รอ เนี่ย เพจใหม่นะครับ จะเป็นรูปนี้ครับ คนติดตามเพจตอนนี้ กดถูกใจเพจก็ หนึ่งจุดห้าหมื่น นี่คือเพจจริงนะครับ คลิกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปเนี่ย จะเป็นรูปนี้เป็นนางรำ รูปปก เอาเอาโอ้ย เดี๋ยวนะ รูปปก ทีนี้รูปปกก็จะเป็นรูปนี้ครับ เนี่ย เป็นรูปออน็อตเสื้อสีขาวๆนะครับ เขียนว่าเพจใหม่แล้วมีคนกดถูกใจอยู่ตอนนี้ เก้าพัน นะครับ นี่คือเพจจริงนะครับ เรากดเข้าไปเนี่ย ตรงนี้ต้องกดให้มันเป็นสีน้ำเงินให้ขึ้นว่าถูกใจแล้ว แล้วตรงนี้ก็เลือกเหมือนเดิมครับ ตั้งค่าเป็นรายการโปรดเหมือนเดิม แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับ เลือก เลือกเหมือนเดิมนะ แค่นี้ก็ถูกต้องแล้วนะครับ ฝากเพจใหม่ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตาม สองหมื่นแปดพัน คนนะ เพจใหม่ เพราะเพจเก่าเราล่วงแล้ว อาจารย์ร้องไห้ทั้งคืนเลย สวัสดีครับ
บันดาล ไทย ดอกเพีย บัว พุทธองค์ พอผู้ทรงฤทธาบารมี พอผู้พี่ตนไทยละทานพระโคดม ทนอ พอผู้ทรงองค์แก้วมณีนินลูกประเสริฐ เสด็จมาอยู่กำทั้งวัดผู้ต้องมอน องค์พ่อมาโพดภัยทั้งลูกหลานอยู่แทนอ ให้องค์พ่อหับหูสิโบสาพ่อสุยาม แทนอ โอนอท่านเอ๋ยโอเดท่านผู้ฟังเอ๋ย ขั้นได้ยินเสียงลำหองลำเห่าลูกหลานเฮาถวยถวายดี ผ้ากะลำไหลหลาย ถวยไทยแด่องค์พอ
ครับเรามาร่วมขอขมากรรมกันครับเมื่อกี้มีสายเข้านะครับการขอขมากรรมคือการลดกรรมการตัดกรรมใครไม่เคยถูกหวยใครดวงไม่ดี
ลำไม่ สาวลำไม่มีป่านหางไม่ดู สาวคนสู้มีป่านพอโมจะเล่นแค่นอ
มาร่วมกันขอขมากรรมฟรีๆได้ที่ ตรงนี้ครับอ่ะตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องตามนะครับกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิตจะกัมมัง
สันติจะกัมมัง
อสันจิตจะกัมมัง
อสันติจะกัมมัง
ขมันตุเม
ขมันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวะตุเม
ภวตุเม
กรรมใดๆ
กรรมใดๆ
ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพชาติใดก็ตาม
ในภพชาติใดก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโปรดยกโทษ
จงโปรดยกโทษ
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวรจองกรรม
อย่าได้จองเวรจองกรรม
ต่อกันอีกเลย
ต่อกันอีกเลย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ยกถวายพระพุทธเจ้า
ยกถวายพระพุทธเจ้า
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
กลับมีเมตตาจิต
กลับมีเมตตาจิต
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้
เพื่อจะได้
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจน
ตลอดจน
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
พ้นจาก
พ้นจาก
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
สวัสดีมีชัย
สวัสดีมีชัย
เสนียดจันไร
เสนียดจัญไร
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสิ้นหายไป
จงเสื่อมสิ้นหายไป
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไปโดยชอบ
ที่เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงพลันสำเร็จ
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 เทิน
เท
นิพพานังิปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ
ด
นะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับบทขอขมากรรมนะครับใครที่ดวงไม่ดีรู้ตัวว่าทำอะไรก็ไม่เคยถูกหวยมิตรสุยนะครับซื้อเลขกับบ่ถือการงานการเงินกับบ่ดีนะครับได้มาเท่าใดก็ใส่ไปเมิดนะครับก็ให้เขามาร่วมกันขอขมากรรมกับอาจารย์นอตตี้วิบวับนอนนอกได้ฟรีนะครับนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์น็อตคนนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาลูกศิษย์ทุกคนไปเจอกันตอนเย็นขอให้เป็นเศรษฐีนะครับอย่าลืมติดเลขรถอาจารย์ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ